นี่นะคะพี่โอมาถึงตลาดน้ำอโยธยาแล้วนะคะนี่ ร้านแรกที่เข้ามาก็จะเป็นขนมยุค เก้าสิบ เนาะเห็นนะคะ มีของยุคใหม่ด้วย นะคะช้างเขาจะขี่ช้างคนละหนึ่งร้อย แต่เราไม่ขี่ นี่ค่ะ ขนมหม้อแกงนะคะในชามกาไก่นะคะ ไอติมหลอดไอติมกะทินะคะเพื่อนๆกรุงเก่าอยุธยาเห็นไหมคะซากปรักหักพังของเจดีย์เนาะเพื่อนๆนี่ ป๊าป๊าก็ถ่ายคลิปลง TikTok นะพี่โอพี่โอก็ถ่ายคลิปลง YouTube นี่ค่ะ ถึงแล้วนะตลาดน้ำอโยธยาค่ะ ค่ะ ให้เพื่อนๆชมร้านค้านะ จะมีแหนมจิ๋วนะคะ แหนมแท่ง แคบหมูนะคะ ขนมตาลนึ่งสดๆนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายแบบไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆเพราะว่าร้านค้ามันเยอะแล้วก็คนก็มีจำนวนพอสมควรนะคะ กับมีดนะคะ เรื่อยๆระวัง เหมือนไม้มันโดนฝนแล้วมันก็มีผุตามกาลเวลาเนาะดูดิเป็นรูค่อยๆเดินนะคะ
เทนเขาทำให้ดูเก่า
โอ้
เขาทำให้ดูเก่าเฉย
เนี่ยค่ะ เราข้ามมา น่าจะมีก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวอะไรเงี้ยลองไปดู ระวังปะ
ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
ค่ะเนี่ย
ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ อืม มีข้าวผัดก็มี
ได้มีอาหารตามสั่งมีก๋วยเตี๋ยว นะคะ อ่าพี่โอขอจบคลิปนี้นะคะที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง พี่โอ๋ไข่ครก EAO บ้าบอคอแตก Channel ใน YouTube ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่โอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย